ไปดูข่าวที่ชลบุรีนะคะสจ.ปูยืนยันไม่มีการขุดขนดินออกจากพื้นที่ตำบลแสมสารอำเภอสัตหีบจังหวัดชลบุรีค่ะชี้เป็นเพียงการนำเครื่องจักรขององค์การบริหารส่วนจังหวัดหรือว่าอบจ.มาปรับปรุงภูมิทัศน์และเคลียร์วัชพืชสองข้างทางเพื่อความปลอดภัยของประชาชนและนักท่องเที่ยวรวมถึงเตรียมความพร้อมจัดงานลอยกระทงในพื้นที่ จากกรณีที่มีชาวบ้านร้องเรียนว่าพบรถแบ็คโฮและรถบรรทุก10ล้อหลายคันเข้ามาขุดและขนดินจากพื้นที่สาธารณะภายในหมู่ 4 ตำบลแสมสารซึ่งเป็นอ่างเก็บน้ำเก่าอาจส่งผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมและถนนในพื้นที่ต่อมาองค์การบริหารส่วนตำบลหรืออบต.แสมสารได้ออกหนังสือราชการที่ชบ 06203/182 ลงวันที่ 7 พฤศจิกายน 2568 เรื่องขอให้นำทรัพย์สินส่วนบุคคลออกจากพื้นที่สาธารณะรถบรรทุก10ล้อตามที่มีข่าวเผยแพร่ไปก่อนหน้านี้ล่าสุดนายทัพนภัสวุฒิปัญญารัตนกูลหรือสจ.ปูสมาชิกอบจ.ชลบุรีเขต 4 อำเภอสัตหีบจังหวัดชลบุรีได้นำผู้สื่อข่าวลงพื้นที่ตรวจสอบข้อเท็จจริงสจ.ปูชี้แจงว่ารถแบ็คโฮที่จอดในพื้นที่เป็นของอบจ.ชลบุรีซึ่งนำมาสนับสนุนตามหนังสือขอของอบต.แสมสารเพื่อปรับปรุงภูมิทัศน์รอบอ่างเก็บน้ำสาธารณะเก่าเตรียมจัดงานลอยกระทงและเคลียร์วัชพืชที่บดบังทัศนวิสัยถนนสองข้างทางโดยใช้งบประมาณของอบจ.ชลบุรีทั้งหมดรวมถึงรถ10ล้อและเจ้าหน้าที่ดำเนินการภายใต้การควบคุมดูแลของเจ้าหน้าที่ท้องถิ่นยืนยันว่าไม่มีการขุดขนดินออกจากพื้นที่มีเพียงการเก็บเศษวัชพืชออกไปทิ้งเพียง 2-3 เที่ยวเท่านั้นส่วนรถ10ล้อที่ชาวบ้านเห็นจอดอยู่จำนวนมากเป็นของผู้ประกอบการที่เตรียมเข้าทำงานในสนามบินอู่ตะเภาภายใต้โครงการ EEC สจ.ปูกล่าวสำหรับกรณีที่มีรถบรรทุกเข้าออกในช่วงกลางคืนเจ้าตัวระบุว่าเป็นการขนหินของผู้ประกอบการในพื้นที่เพื่อจัดเรียงหินร่องน้ำกันดินสไลด์ไม่ได้มีการขุดหรือขนดินออกไปแต่อย่างใดชาวบ้านในพื้นที่ให้ข้อมูลตรงกันว่าหลังจากมีการปรับปรุงถนนสองข้างทางถนนโล่งขึ้นขับขี่สะดวกและปลอดภัยกว่าเดิมจากเดิมที่มีกิ่งไม้และวัชพืชยื่นปกคลุมจนเส้นทางเหลือเพียงเลนเดียวพร้อมกล่าวขอบคุณที่หน่วยงานท้องถิ่นเข้ามาดูแลความสะอาดและสร้างความปลอดภัยมากขึ้นสจ.ปูกล่าวเพิ่มเติมว่าการดำเนินการดังกล่าวเป็นนโยบายของนายกอบจ.ชลบุรีนายวิทยาคุณปลื้มที่มอบหมายให้สมาชิกอบจ.ในพื้นที่ดูแลประชาชนอย่างใกล้ชิดด้วยงบประมาณของอบจ.ชลบุรีโดยยืนยันว่าไม่มีการนำรถของทางราชการไปใช้ประโยชน์ส่วนตัวหรือขุดดินไปขายแน่นอนทางด้านของนายอดุลศักดิ์รักสกุลสงสัยนายกอบต.แสมสารกล่าวว่า ได้ทำเรื่องขอสนับสนุนเครื่องจักรจากอบจ.ชลบุรี เพื่อปรับปรุงภูมิทัศน์รอบอ่างเก็บน้ำสาธารณะเก่าเตรียมจัดงานลอยกระทง แต่เมื่อมีการเลื่อนการจัดงานออกไป จึงได้นำเครื่องจักรมาทำการเคลียร์ริ่งถนนสองข้างทาง ระยะทางประมาณ 6-8 กิโลเมตรแทน ซึ่งอาจเป็นสาเหตุที่ทำให้ประชาชนบางส่วนเข้าใจผิด พื้นที่ดังกล่าวเป็นเนินลาดเอียงมีดินน้อยอยู่แล้ว ไม่น่าจะมีการขุดขนดินออกจากพื้นที่แน่นอน ส่วนหนังสือราชการที่ออกเพื่อขอให้ผู้ประกอบการนำรถบรรทุกออกจากพื้นที่ก็เป็นไปตามขั้นตอนของกฎหมาย เพื่อป้องกันการเอื้อประโยชน์ต่อเอกชนในพื้นที่ นายอดุลศักดิ์กล่าว ทั้งนี้นายกอบต.แสมสารฝากถึงประชาชนในพื้นที่ว่า หากพบปัญหาหรือข้อร้องเรียนใด ควรปรึกษาหน่วยงานในพื้นที่ก่อน เพื่อให้สามารถร่วมกันหาทางแก้ไขได้อย่างเหมาะสมและเป็นประโยชน์ต่อส่วนรวม
อ๋อมันมีเรื่องของไอ้นี่ไงฮะ เราปรับภูมิทัศน์ ที่อ่างเก็บน้ำอ่ะนะเราขอรถอบจไปหนึ่งคัน นะครับเป็นรถแบคโฮแล้วก็มาทำงานเทศกาลลอยกระทง แต่ปรากฏว่าไม่ได้ใช้นะครับแล้วเราก็ขอส่งคืน แต่ปรากฏว่าเขาทางอบจเขาบอกว่าขอ อยู่ต่ออีกสักหน่อยเพื่อจะทำปรับภูมิทัศน์ด้านบน ก็เลยทำซื้อไปตัวหนึ่งนะฮะแล้วก็มีปรับไประยะทางน่าจะ8 กิโล6 หรือ 6 กิโลประมาณนี้นะ
ตอนนี้ถือว่าเป็นการร่วมมือกันพัฒนาพื้นที่หรือลิงอะไรพวกนี้เยอะเลย
ก็ เอาตรงๆถ้าเป็นของสจ.ปูเนี่ยเขาก็ ช่วยกันประสานนะเขาเป็นคนประสานเราเป็นคนทำเรื่องขอไอ้รถมานะ ก็เรื่องของอ่างเก็บน้ำนะก็อย่างที่บอกเรียนให้ทราบก็คือ มีรถหนึ่งคันรถแมคโครพร้อมกับรถ10 ล้อหนึ่งคัน นะครับก็ ช่วยกันดูแล คนขับก็ดูแล คนที่มาพักมาทำงานให้เรานะ แต่ถ้าจะพัฒนาส่วนตัวเนี่ยก็อย่างที่อบต.เคยประกาศนะครับ1 2 3ก็คือต้องไปเช่าที่ราชพัสดุก่อน นะแล้วก็ไปขออนุญาตทล.แล้วก็ขออนุญาตแล้วก็ขอแบบไปขอแบบเขาเนาะ แล้วไปยื่นแบบกับเขาแล้วก็มาขออนุญาตปลูกสร้างกับเราเราก็จะไปดูเรื่องของความ แข็งแรงทนทานอะไรเงี้ยฮะได้มาตรฐานไหม แต่นั้นเป็นหน้าที่ตามพระราชบัญญัติของ ควบคุมอาคาร
เห็นมีรถจอดอยู่หลายๆคันในพื้นที่เนี่ย คุณมองนายกเป็นไง
คือเอากันจริงๆนะมันต้อง เขาก็ต้องแจ้งเรานะว่าเขาจะขอจอดรถ ในพื้นที่สาธารณะปกติแล้วมันก็จอดได้นะที่สาธารณะเนี่ย ซึ่งใครก็สามารถจะจอดได้เพราะมันใช้ร่วมกันนะ แต่ถ้ามันเป็นลักษณะเนี้ยมันคือมันมีประเด็นด้วยเรื่องการร้องเรียนแล้วก็เรื่องของ มันอาจจะทำให้เกิดความเสียหายกับที่สาธารณะเนี่ยนะเราก็ทำหนังสือขอความร่วมมือ ให้ขอให้ย้ายออกไปก่อนเพื่อ เกิดความเข้าใจผิดของชุมชนว่าเอ๊ะทำไม ทางองค์การบริหารส่วนตำบลเนี่ยมีส่วนร่วมกับ ผู้ประกอบ
รถอบจครับ โดย ได้นำแมคโครมา clearing วัชพืชครับ แล้วก็ปรับภูมิทัศน์รอบอ่างนะครับ ใน พอดีจะมีการจัดลอยกระทง ก็เลยได้นำของรถอบจมาช่วย ปรับปรุงภูมิทัศน์ในวันลอยกระทงนะครับ แล้วก็เสร็จแล้วก็มา clearing ข้างทางต่อนะครับ ยังไม่ได้กลับครับ พอดีงานยังไม่เสร็จครับ น่าจะอีกสักวันสองวันก็คงจะเสร็จแล้วครับ ครับ วันนี้ไม่ได้ทำเพราะวันเสาร์อาทิตย์นะครับ ไม่ได้ขุดครับ เป็นร่องน้ำเฉย
มันสบายตาดีแล้วมันก็ไม่น่ากลัวเหมือนเดิมอ่ะของเดิม มันรกแบบขี่ก็ยากอ่ะขี่สวนกันก็ยากเพราะต้นไม้มันมาข้างบนใช่ไหม แล้วมันก็น่ากลัวด้วยพอทำโล่งๆอย่างเงี้ยมันขับสบายขึ้นเยอะมันเห็นวิวดีด้วย ครับเป็นสจ.ปูเนี่ยแหละครับเพราะผมเห็นเขามาทำพักใหญ่แล้วครับ เห็นทำทั่วหมดเลย ครับ ได้ประโยชน์ครับ แล้วมันทำให้มันดูน่าขับรถเที่ยวด้วยมันสวย ครับ รถมันเยอะอ่ะเหมือนหน้าผิวถนนมันเริ่มชำรุดแล้วอะ
นานยังเขาเนี่ย
จอดเฉย เพิ่งมาจอดครับ เพิ่งมาจอดได้ไม่กี่วันครับ เพื่อเตรียมความพร้อมจะไปออกไปทำงานครับ
มีการขุดค้นที่อะไรออกไปไหม
ไม่นะครับ
ตั้งแต่เมื่อไหร่นะที่เกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นมาเนี่ยหมายถึง
ก็ตั้งแต่วันที่เท่าไหร่แต่อันนี้มันทำเสร็จไปตั้งนานแล้วนะ แต่ทีนี้ตอนนี้เขาเคลียร์อยู่ถนนข้างบนนะครับ
เคลียร์คือ clearing ถูกไหม
ของจังหวัดอะเคลียร์
ใช่ครับ
ลิ่งต้นไม้ตามโค้งอะครับ
แล้วมีการขุดขนดินย้ายออกไปไหม
ไม่มีครับ
ยืนยันเลยนะครับ
ครับผมครับ
คนคุมครับ คนคุณงาม
เหรอแล้ว
ครับ
เจนอ่ะ
ไม่มีไม่มีไม่เคยเห็นมีขุดดิน
เหรอ
จ้ะ
แต่ว่า มีการขุดขนกลางค่ำกลางคืนนี่มันเป็นยังไง
อ๋อ วันนั้นพอดีรถกำนันไก่ครับ เขาเข้ามาส่งวัสดุ นะครับ ประมาณ10 คันส่งหินนะครับ ให้กับช่างอิ่งนะครับ วิ่งมากลางคืน นะครับ แค่ประมาณ10 คันครับ ประมาณนั้นเองครับผม
ก็ทำให้คนที่เห็นก็เข้าใจว่า
เข้าใจผิด ครับ ส่วนทางด้านอบจนะครับไม่ต้องกลัวครับเราทำงานด้วยความซื่อสัตย์นะครับแล้วก็ทำงาน ให้มีประสิทธิภาพที่สุดนะครับไม่ต้องกลัวนะครับในการที่จะนำเครื่องจักรของอบจมาขุดดินขายไม่มีครับ 100% นะครับท่านนายกวิทยาเขากำชับอย่างดีนะครับเรามาทำงานเพื่อให้มีความประทับใจให้กับชาวบ้านนะครับมาทำงานให้ดีที่สุดนะครับทุกอย่างอบจเป็นคนออกดูแลค่าใช้จ่ายนะครับไม่ว่าจะเป็นน้ำมันเป็นแมคโครเป็น ค่าใช้จ่าย พนักงานด้วยนะครับอันนี้นะครับขอบอกกล่าวให้ทราบครับ
อนุมัติเข้าออกพื้นที่เราทำเอกสารถูกต้องหมดไหมครับ
อ๋อถ้าบุถูกต้องครับทำจากทางด้านอบต.แสมสารส่งมาที่อบจครับ นะครับ
นิราชทิพย์ศรีผู้สื่อข่าว News24 สถานีประชาชนประจำจังหวัดชลบุรี ภาพข่าวสันหวันโกกะอินรายงาน